สนับสนุนโดย Lenovo Banana ไอ ที ไอ ที Easy for you เรื่อง ไอ ที ง่ายๆสำหรับคุณ
สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ที วี ทุกคนครับ หลังจากที่ Sony ได้ส่งบัตรเชิญเตรียมเปิดตัวอุปกรณ์ใหม่ในช่วงวันที่ หนึ่ง กันยายนที่จะถึงนี้ ในงาน ไอ เอฟ เอ โดยเผยว่าจะมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ระดับเรือธงในงานนี้ด้วย และในวันนี้ได้มีรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของ Sony ซึ่งมี Twitter ได้เผยว่า Sony นั้นจะเปิดตัว Xperia XR และ Xperia X Compact ครับในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ซึ่งได้กล่าวปิดท้ายข้อความอีกว่าไม่ได้มาแค่รุ่นเดียวเท่านั้น สำหรับรายละเอียดของ Sony Xperia X Compact เนี่ย จะเป็นสมาร์ทโฟนหน้าจอเล็กที่ประสิทธิภาพเทียบเท่าเรือธง ซึ่งมีเป้าหมายไปที่ผู้ที่ชอบใช้งานสมาร์ทโฟนหน้าจอเล็กกระทัดรัดพกพาง่าย และต้องการสเปคที่สูง โดยมีหน้าจอขนาด สี่จุดหก นิ้วที่ยังไม่ทราบความละเอียด ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แปดสองศูนย์ พร้อมกับ จี พี ยู Adreno ห้าสามศูนย์ กล้องหลังมีความละเอียดสูงถึง ยี่สิบสาม ล้านพิกเซล ตามสไตล์ของ Sony นั่นเลยครับ ส่วนกล้องหน้าก็ให้มาถึง สิบสาม ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์และใช้พอร์ตเชื่อมต่อ ยู เอส บี Type C ส่วน Sony Xperia XZ นั้นจะมากับหน้าจอขนาด ห้าจุดสอง นิ้วที่มีกระจกหน้าจอโค้งแบบ สองจุดห้า ดี สำหรับรายละเอียดเรื่องกล้องและชิปประมวลผลนั้นอาจจะเหมือนกับ Sony Xperia X Compact และใช้พอร์ตเชื่อมต่อแบบ ยู เอส บี Type C เช่นเดียวกัน และยังมีการค้นพบข้อมูลบนเว็บ Sony เองด้วย ว่าสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่จะเปิดตัวออกมานี้ครับ อาจจะมีฟีเจอร์ โอ ไอ เอส ที่กล้องหน้าอีกด้วย เราเรียกได้ว่าสาวก Sony ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง อย่าลืมกด Subscribe SPECPHONE ที วี เพื่อติดตามข่าวสารอย่างนี้ สวัสดีครับ